โห นอนให้เล่นเลยอ่ะน้องคิม นอนให้เล่นเลยอ่ะนอนให้เล่นเลย ใครตัวเล็กมามะ ใครตัวเล็กมาจับน้องครีมได้เลยนะ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยอยากโดนปะหนูอยากโดนปะแป้ง หนูอยากโดนปะแป้ง อยากโดนปะแป้งอ่ะ เอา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  เอาหนูอยากเล่นกับน้องอ่ะ อยากเล่นกับเพื่อนเพื่อนอ่ะ อยากเล่นกับเพื่อนเพื่อนอ่ะ อ่ะเอาอยากโดนปะแป้งอีกอยากโดนปะแป้งอีก ไปแล้วล่ะน้องคิม bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye เพื่อนหน่อย bye bye เพื่อนหน่อย bye เพื่อนหน่อย bye เอ้ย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 จึงจะจึงจึง บอกคิมเฮ้ย คิมอยากไปด้วยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา คิมขึ้นมาแล้ว คิมขึ้นมาแล้วคิมแล้ว โอ้ยคิมขึ้นมาแล้ว โอ้ยอยากไปอยากไปอยากไป โอ้ยอยากไป อยากไปกับเขาน่ะ เอออยากไปกับเขาขึ้นรถแล้วคิมขึ้นรถแล้วคิมขึ้นรถแล้วคิมแล้ว เอาคิมขึ้นรถแล้วเออคิมไปด้วยหนูไปด้วยหนูไปด้วยเอา bye bye ก่อน